สวัสดีครับ วันนี้ครับถึงคิว TOYOTA CHR นะครับ นำรถเข้ามาแดมพื้นนะครับ ซุ้มล้อหน้าซุ้มล้อหลังนะครับ ดูภายในห้องโดยสารกันครับ แล้วก็ ทำการถอดชิ้นส่วนพวกนี้ออกมาให้หมดนะครับ ผมไล่ถอดทีละชิ้นออกมาครับ ไปชมกันยาวๆครับ มี พวกอุปกรณ์แม่แรงนะครับต่างๆนี่ฮะ จุดนี้ครับคงจะเกิดการสั่นลูกค้าก็เลยไปติดแผ่นแดม พวกนี้มาก่อนนะครับ เพื่อที่จะบรรเทาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมรื้อออกให้หมดนะครับ ถอด ไล่ใหม่นะครับ เราจะติดแผ่นแดมเข้าไปใหม่นะครับ นี่หลังจากที่ถอดทั้งหมดก็จะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับสำหรับรถ CHR คันนี้ครับ step แรกก็คือ damp นะครับรีดเข้าไปนะครับ ให้เต็มพื้นที่ที่จะใส่เข้าไปได้เคาะเช็คไปเรื่อยๆนะครับ ให้เห็นขั้นตอนกันเลยครับ ทุกขั้นตอนนี่ครับ ซุ้มล้อด้านในนะครับ แล้วก็มาตรงที่รื้อออกเมื่อกี้หลุมยางอะไหล่นะครับ จากนั้นครับติดทับด้วยแผ่นฉนวนกั้นเสียงกันความร้อนนะครับ Noise Isolate นะครับ นี่ติดเต็มทับเข้าไปครับ ทับแผ่นแดมเมื่อตะกี้นี่ครับ เป็นฉนวนบล็อกเสียงกันความร้อนนะครับ พอเราทำตรงนี้ได้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อมาก็ติดทับด้วย แผ่นซับเสียงหรือว่า Sound Absorber นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดูดซับเสียงที่จะลอดผ่านแผ่นแดม แผ่น Isolate ก็จะเจอด่านสุดท้ายคือด่านนี้ ซับไว้นะครับ ดูดซับเสียงทั้งหมดไว้ ครับทำให้งานเก็บเสียงนั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับ นี่ครับ และหลุมยางอะไหล่ตรงนี้ก็ทับด้วย Sound Absorber เช่นกันครับ เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะประกอบคืนกลับนะครับ นี่เอาภาพมาให้ชมกันถึงทุกขั้นตอนแบบนี้ครับ นี่ ซุ้มล้อหลังนะครับ ติดเข้าไปแล้วนะครับ
เราติดแผ่น absorb นะครับ แล้วก็ปู ใยผ้าของเดิมจากรถนี้ทับเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ทับด้วยพรมอันเดิมนะครับ
เอาภาพให้ชมทุกมิติกันเลยครับ และมาดูตรงนี้ครับ ตรงแผงพลาสติกตรงนี้ก็ทำการ absorb เสียงไว้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมได้ประกอบนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนั้นในรถ TOYOTA CHR นั้นกลับคืนเรียบร้อยนะครับ เราใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ในการแดม พื้นแล้วก็ซุ้มล้อนะครับ นี่ครับเรียบร้อย
ในที่สนใจนะครับใช้รถรุ่นนี้อยู่ครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับสำหรับงานแดม นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ